สวัสดีค่ะน้องปริม
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาเรียนที่ไหนคะ
อันนี้ไปเรียนที่มิเดตันค่ะChristchurch ค่ะ
ค่ะมาเรียนนานเท่าไหร่คะ
มา1 เดือนค่ะ
เป็นยังไงบ้างประสบการณ์ที่นี่
คือตอนมาครั้งแรกก้าวรอบแรกก้าวขาออกจากสนามบินก็คือต้นไม้เยอะมาก คือแปลกตาเพราะว่ากรุงเทพอะค่ะมันแทบไม่มีต้นไม้แบบในกรุงเทพส่วนใหญ่จะเป็นตึกสูงที่เนี่ยเห็นแบบท้องฟ้าแบบเป็นก้อนเมฆเยอะมาก เพราะว่าบ้านเขาเป็นบ้านแบบเตี้ยชั้นเดียว ก็มีความสุขมากค่ะใช่
แล้วในโรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
โรงเรียนคือตอนไปครั้งแรกคือครูเขาต้อนรับดีมากๆมากๆจริงๆค่ะแล้วแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าแบบสบายครูเขาเหมือนแบบสอนให้แบบเอ้ยเป็นเหมือนเราเป็นพี่สาวนะคุยได้ชิลๆเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องมีการแบบโชว์ respect ให้เขานิดนึงส่วนเรื่องเพื่อนนะคะก็คือไม่ต้องห่วงเลยคือถ้าเป็นคนไทยมาก็คือเจอคนไทยแต่ว่าไม่ใช่แค่แบบเยอะขนาดนั้นไม่ใช่แค่เราจะแบบเจอแต่คนไทยพูดแต่ภาษาไทย เพราะว่าเขาก็มีหลายโรงเรียนที่มาเหมือนกันซึ่งมันก็ไม่ได้แค่แบบคนไทยคนนิวซีแลนด์เพื่อนกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะก็แบบญี่ปุ่นเกาหลีจีนเยอรมันอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะก็คือหลังจากที่คุณครูเขาต้อนรับเรียบร้อยแล้ววันแรกก็คือลองไปสอบก่อนครูเขาบอกเลยว่าตกไม่ว่าแค่อยากรู้พื้นฐานอะไรเงี้ยค่ะเสร็จปุ๊บ วันถัดไปก็เราก็ไปโรงเรียนทั่วไปแล้วก็ครูเขาก็เหมือนแบบนัดไว้ก่อนว่าแบบเออเนี่ยมาโรงเรียนเนี่ยมาหาเราก่อนนะอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะแล้วก็มีรุ่นพี่พาไปที่บล็อกเพราะว่าตึกเราก็ยังไม่คุ้นเคยแต่โชคดีที่ว่า ปริมนะคะมี เพื่อนเป็นเหมือนรุ่นน้องนี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นแบบว่า เป็นคนญี่ปุ่นค่ะอยู่บ้านเดียวกันเขาก็เลยแบบว่าวันแรกตอนกินข้าวเที่ยงเขาก็แบบพาไปกินกับแก๊งด้วยกันซึ่งแก๊งเขาก็มีคนไทยด้วยก็น่ารักมากค่ะแล้วก็เขาก็พาทัวร์เล็กๆน้อยๆเพราะว่าเราก็ยังไม่คุ้นชินเสร็จปุ๊บก็เหมือนเจอเพื่อนอะค่ะที่แบบว่าเรียนคลาสเดียวกันเยอะมากวิชาเลือกก็เรียนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้แบบว่าได้เพื่อนเพิ่มเยอะมากๆค่ะใช่ค่ะถ้าชอบคือรู้สึกว่าสนใจด้าน music มากขึ้นเพราะว่า ปริมเนี่ยค่ะเลือก music ค่ะแล้วแบบว่าคือตอนเลือกก็แบบคิดว่าจะได้เล่นแค่ instrument เล่นเครื่องดนตรีอย่างเดียวสรุปได้แบบลองแต่งเมโลดี้ลองเรียนเรื่องคอร์ดอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้ารู้สึกว่าแบบถ้าสมมติมาไวกว่านี้ก็คงแบบรู้พื้นฐานเยอะกว่านี้ค่ะแต่ว่าเรื่องคอร์ดเนี้ยค่ะคือแบบมาตอนปีมาเขาเพิ่งเริ่มสอน ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันน่าสนใจมากค่ะเพราะว่าไม่เคยเรียนด้านแบบเหมือนคนไทยเขาก็จะแบบให้เล่นไม่เคยได้เรียนเจาะจริงว่าแบบแต่งเพลงมันแต่งยังไงแล้วรู้สึกว่าแบบครูเขาแบบเต็มที่เลย คือเขาแบบสงสัยถามเลยคือเขาไม่ต้องอะไรเลยคือเขาไม่ได้กลัวว่าแบบเอ้ยเนี่ย เออเด็กคนเนี้ยเป็นอย่างนี้เขาจะ bias ไม่เอาไม่ใช่คือเขาแบบว่าถ้าฉันแบบสอนเขาได้ถ้าเขาเปิดต้อนรับฉันสอนเต็มที่ยกมือถามได้ตลอด ส่วนแบบว่าคนไทยอะค่ะที่มาส่วนใหญ่เนื้อหาแบบคณิตวิทย์อย่างเงี้ยค่ะจะแน่น แล้วคือเขาจะสอนจากพื้นฐาน แล้วตอนเราไปเราก็จะเรียนรู้เรื่องด้วย คือไม่ต้องห่วงว่าจะเรียนแบบงงไม่เข้าใจ คือเขาสอนตั้งแต่พื้นฐานแบบดีจริงๆค่ะใช่ ส่วนเรื่องโฮมสเตย์นะคะก็คือ ของปิมอะค่ะช่วงที่ปิมมาเหมือนคนเขาแบบมา summer กันเยอะทำให้บ้านไม่ค่อยพอแต่ว่าที่ปิมอยู่บ้านเนี้ยค่ะคือ host น่ารักมากคือปิมเลยอะค่ะแบบซุ่มซ่ามล้มบ้าง host เขาก็ช่วยทำแผลให้ตลอด host เขาจะถามเช็คทุกวันเลยค่ะว่าแบบเออเรียนวันเนี้ยเป็นยังไงบ้างได้เพื่อนใหม่ไหมแล้วคุยกับเพื่อนใหม่รู้เรื่องไหมรู้สึกยังไงบ้างกับโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วโรงเรียนเขาแบบโรงเรียนเขาก็ดูแล host ด้วยใช่ไหมคะแล้ว host ก็แบบเออเนี่ยบางอย่างอะค่ะที่แบบว่าโรงเรียนส่งข้อมูลมาเราอาจจะแบบไม่ได้ฟังครูในห้องหรือแบบจับคำไม่ทัน host ก็จะมาบอกเราอีกรอบถ้าสำคัญมากๆเช่นแบบวันหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วโค้ชเขาก็จะพาเราออกไปสำหรับโค้ชปิมนะคะพาออกไปด้านนอกตอนเสาร์อาทิตย์ถ้าสมมติปิมไม่ได้มี plan อะไรเขาก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรามาแค่ short นิดเดียวเองอะ อยากให้เจออะไรด้านนอกบ้างเราบอกได้เลยคือไม่ต้องกลัวเขาเลยคือถ้าเราบอกว่าสิ่งนี้เขาไม่ชอบเขาก็จะไม่เอาให้เราเขาก็จะคิดอย่างอื่นหรือหาเปลี่ยนเมนูให้เราส่วนตอนไปเที่ยวด้านนอกอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราบอกว่าเราแบบทำอันนี้ไม่ได้อย่างนู้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ไม่มีของสำหรับสิ่งนี้หรือกิจกรรมนี้ถ้าเขาพอมีให้เรายืมเขาก็จะให้ยืมค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบมันไม่ได้จริงๆแบบสมมติเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยเขาก็จะหาเปลี่ยนกิจกรรมแล้วก็ลองดูว่าแบบเออเราไปกิจกรรมไหนได้บ้างสมมติเราอยากไปช้อปปิ้งเราไม่รู้แหล่งเราถามเขาได้เลยเขาก็จะบอกว่าเออถ้าจะซื้อของประมาณนี้ถูกหน่อยก็ที่นี่นะอะไรเงี้ยค่ะคือบ้านปิมไม่ใช่บ้านฟุ่มเฟือยอะค่ะก็คือแบบว่าประหยัดได้แชร์กันอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะใช่น่ารักมากใช่ค่ะ